ดูจบแล้วคำถามในหัวก็คือ ทวีองคุลีเมนิควิลกูหายไปไหน ตัวตึงของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์หายไปไหนโอ้พระเจ้า วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Return to Silent Hill แบบจริงใจไม่มีอวยไม่มี spoil กันนะครับก็จะไปรับชมรับฟังกันขอคุณเลยหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ oatartist กันด้วยนะครับมาลุยกันเลยดีกว่า ผมต้องบอกข้างต้นก่อนเลยว่าผมไม่เคยดู Silent Hill ฉบับ Live Action ไอ้เมื่อ 20 ปีที่แล้วไม่เคยดูมาก่อนเลย ดูแต่ฉบับที่พี่เอกเนี่ยเขา cast ก็คือ Silent Hill ภาค 2 ที่พี่เอกเนี่ยเป็นคู่รักคู่แค้นกับไอ้ทวีองคุลีตัวนี้เลย แต่ไอ้ตัวเนี้ยไม่มีการปรากฏตัวออกมา หรือรวมไปถึงเราเป็นแฟนเกมที่ดูเกมฉบับที่พี่เอกเล่นมาถูกปะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรารักเกมนี้เว้ยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้าไปรับชม Return to Silent Hill แบบไม่มีแบบข้อกังขา แต่พอเข้าไปรับชมแล้วกูแบบ โคตรผิดหวัง ผิดหวังคำโตๆหรือรวมไปถึงเข้าไปดูแล้วผมง่วงมาก ผมแทบหลับอ่ะท่านผู้ชม เป็นหนังไม่กี่เรื่องในชีวิตที่ผมจะหลับ ถ้าให้ไปเทียบกับกรีนแลนด์2เนี่ย ยังแย่กว่ากรีนแลนด์2อีกครับ จะแย่กว่าตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมพูดให้ฟัง อย่างแรกเลยนะ ใครที่คาดหวังว่ามันจะเป็นหนังที่แอคชั่นสยองขวัญบอกเลยว่าคุณคิดผิดครับ นี่คือหนังดราม่าจิตวิทยาดีๆ นั่นเอง ใครที่หวังว่าเฮ้ยเหมือน gameplay ในเกมพระเอกมีปืนมี sniper ไปสู้กับอสูรกายต่างๆ นานาสยองขวัญ เจอฉาก jump scare ต่างๆ นานาถูกไหมไอสิ่งที่มีในเกมพวกนั้นครับไม่มีในหนังครับ สิ่งที่มีในหนังมีเพียงแค่ดราม่ากับจิตวิทยาเท่านั้น ฉะนั้นแล้วใครโหยหาฉากแอคชั่น CG ระเบิดระเบ้อขอพูดนอกเรื่องก่อน CG โคตรห่วยโคตรลอย หรือรวมไปถึงไอฉากแอคชั่นไม่ต้องถามถึงครับ ไม่มีฉากที่สู้กับอสูรกายเลย มีแต่ฉากหนี ส่วนพระเอกของเราเนี่ย ไม่มีถือปืนไม่มีถือ snipe นะครับ ถือแต่ไอท่อแป๊บเหล็กครับ มาตีไอ้ Bubble Nurse ครับ นอกนั้นไม่มีเลยนะ ฉะนั้นแล้วใครคาดหวังให้มีฉากแอคชั่น ฉากสยองขวัญไม่ต้องห่วงครับ เรื่องนี้ไม่มีให้คุณครับ มีแต่ดราม่าจิตวิทยาเท่านั้นที่คุณจะต้องไปตีความมันเองในโรงภาพยนตร์ แล้วพอพูดอย่างนี้ละดราม่าจิตวิทยาไอ้เรื่อง Silent Hill เนี่ยมันมาจากเกมถูกไหมไอ้เจมส์ซันเดอร์แลนด์เนี่ยมันจะมีปมชีวิตต่างๆ นานาของมัน ซึ่งในตัวเกมเนี่ยมันจะค่อยๆเฉลยปมมา ซึ่งสรุปสุดท้ายแล้วมันก็เฉลยปมคลี่คลายถูกปะซึ่งในเกมเนี่ยโหกว่าจะเฉลยปมได้เป็น 10 ชั่วโมงครับ พอแม่งมาอัดอยู่ในชั่วโมง 36 นาทีบอกเลยครับว่าผิดหวังครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ยสับเป็นหมูสับเลยไอตัวละครประกอบที่ในเกมแม่งมีมิติอ่ะขอแทรกเสริมเลยนะกัน ตัวละครประกอบในเกมที่มีมิติเนี่ย มันจะมีอยู่ 4 ตัว 1 มาเรีย มาเรียเนี่ยคือตัวแทนของแฟนสาวที่จากไปของเจมส์ก็คือแมรี่เนาะตัวละครนี้ไอ้ผมบลอนด์ใส่เสื้อแซบๆสีแดง คือแบบในเกมนี่บทบาทเยอะมาก พอมาในเรื่องเนี่ยบทบาทมันก็เยอะแหละ แต่ก็ถูกตัดบทไปดื้อๆหรือรวมไปถึงรู้สึกว่า เป็น live action ที่ <laughs> มาเรียกูแม่งเหมือนมาคอสเพย์อ่ะ คือผมบลอนด์นี่ไม่เนียนอ่ะ วิกอ่ะ มันคือวิกอ่ะ มันดูแบบคอสเพย์ชัดๆอ่ะ มันทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็แบบนะ หรือรวมไปถึงตัวละครหลักอย่างเราของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่หลายคนมองว่า เฮ้ย ไอเจมมันต้องเหมือนลีออนเอสเคนเนดีใน Resident Evil ป่าวะ ไม่ใช่แบบผมเหมือนดัดๆแบบผมมันจะมีแบบหย่อยๆหน่อยอ่ะ ซึ่งมันไม่ตรงฉบับเกมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นดราม่า ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ติดเท่าไหร่ เพราะพระเอกคนนี้ก็ หล่อโอเค ส่วนต่อมาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับแองเจล่า แองเจล่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ในเกมเนี่ยมีมิติและดราม่าเยอะมากๆ เพราะหลายคนแบบโอ้ยสงสารตัวละครเนี่ยในเกมคือมีมิติดราม่าที่โคตรน่าสงสารอ่ะ แต่พอมาในหนังนะ โอ้โห กูเอ๋อแดกเลยอ่ะ คือถ้าผมไม่ดูเกมอ่ะ คือเอ๋อแดกจริงๆว่าสรุปแล้วแองเจล่ามึงมีจุดประสงค์อะไรวะ มึงถือมีดทำไม มึงมีปูมหลังอะไรกับพ่อมึงอะไรต่างๆนานา ถ้าคุณไม่เคยดูเกม คุณไม่เคยศึกษามา คุณไม่ต้องไปดูไอ้ live action ฉบับเก่านะ ไม่จำเป็นต้องดู 20 ปีที่แล้วไม่จำเป็นต้องดู ดูเกมพอคุณถึงจะดูรู้เรื่อง ถ้าคุณไม่เคยดูเกม แล้วคุณไปดูเวอร์นี้ คุณงงเลยครับ คุณจะเอ๋อแดกเลย ผมขอใช้คำนี้เลย งงงวยเป็นไก่ตาแตกเลย ถ้าไม่เคยดูเกม ฉะนั้นแล้วแองเจล่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โคตรเสียดาย เพราะไม่มีมิติตัวละครเลย หรือรวมไปถึงรอร่า รอร่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ในเกมเนี่ยมีมิติและมีความสำคัญต่อเจมส์ซันเดอร์แลนด์ของเรามากๆ เป็นตัวละครที่เฮ้ยแม่งมีความสำคัญว่ะ แต่ตัวหนังก็แบบตัดบทดื้อๆเหมือนกัน ผมก็แบบอะไรวะ แองเจล่าบทเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมเป็นอย่างเงี้ย งง แม่งกลายเป็นว่าแองเจล่าเนี่ยสิ่งที่ผมจดจำมากที่สุดคือแม่งเหมือนเดอะแฟลช ทั้งเรื่องเนี่ยแม่งวิ่งหนีเจมส์ซันเดอร์แลนด์ทั้งนั้นที่เป็นเด็กขาสั้นกว่า แต่ไอ้เจมส์ของเราแม่งวิ่งตามไม่ทันอ่ะ เป็นอะไรที่แบบเออเหรอ อะไรของแม่งวะ หรือตัวละครที่เสียดายมากที่สุดคือเอ็ดดี้ เอ็ดดี้เป็นตัวละครที่ในเกมมีความสำคัญมาก และมีปูมหลังในอดีตที่ค่อนข้างที่จะน่าสงสารไม่แพ้แองเจล่าเหมือนกัน หรือรวมไปถึงมันจะมีฉากในเกมที่เอ็ดดี้เนี่ยจะทำการปะทะ1ต่อ1กับเจมส์ถูกต้องไหมครับ เรียกว่าเป็น battle เองแบบ iconic ของเกม Silent Hill ภาค 2 อ่ะ แต่พอไปในหนังกูบอกเลยนะ ไม่มีฉากนั้นนะครับ เจมส์เอ้ยไอเอ็ดดี้เนี่ย มีบทบาทไม่ถึง 5 นาทีแล้วก็ถูกตัดบททิ้งไปแล้ว ไม่มีฉากที่สู้กับเจมส์นะครับ โผล่มาไม่ถึง 5 นาทีถูกตัดบทไปแล้ว เป็นอะไรที่น่าสุดแบบเสียดายมากอะ ในเกมมีแบบบทบาทโคตรเยอะแต่ในหนังโดนตัดไปเลย ก็เหตุผลที่รองรับก็คือหนังมันยาว1ชั่วโมง36ไงพี่ ก็เลยให้ความสำคัญกับประเด็นย่อยไม่ได้ ก็แค่นั้นแหละ ในเกมมันเล่าเป็น10ชั่วโมงอะถูกป่ะท่านผู้ชม แต่หนังแค่ชั่วโมงครึ่งอะ ก็ต้องเน้นแค่ประเด็นดราม่าหรือจิตวิทยาเกี่ยวกับตัวพระเอกแค่นั้นเลย ก็ไม่สามารถที่จะลง detail กับไอ้พวกนี้ได้ มาเรีย แองเจล่า เอ็ดดี้ ลอร่า กลายเป็นตัวประกอบโง่ๆเลย ที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ใส่มาเพราะเคารพต้นฉบับเกมไง แต่ว่าไม่มีเนื้อเลย คือใส่มาให้เพื่อให้มันมีอ่ะ เข้าใจป่ะท่านผู้ชม อันนี้คือสิ่งที่น่าเสียดายของฝั่งตัวละครมนุษย์และ ฝั่งของอสุรกาย มีอยู่ 4 ตัวละครหลัก ไม่ลงลึกมากนะ 1. Pyramid Head Pyramid Head คือ iconic เรียกได้ว่าหลายคนมองว่ามันคือ last boss ของ Silent Hill ภาค 2 เป็นตัวละครที่ไอหัวสามเหลี่ยมพีระมิดที่แม่งถือดาบใหญ่ๆลากพื้น เป็น killer ใน Dead by Daylight เออเนี่ยนั่นแหละ คือเรียกได้ว่าแม่งเป็นเหมือน last boss อะ ควรมี iconic เป็นเอกลักษณ์ของ Silent Hill ถูกปะยังเป็นหน้าปกของหนังเรื่องนี้อะ แต่ในหนังโผล่มาไม่ถึง 5 นาทีครับโผล่มาไม่ถึง 3 ครั้งของนั้น ถูกตัดบททิ้ง กูจะบ้าตาย ตัวละครที่กูชอบกูรักในเกม Last Boss โคตรเท่โคตรขึงขัง เป็นตัวแทนของการลงทัณฑ์ของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ คือมีทำไม โคตรห่วย ตัวที่ 2 Lying Finger ไอตัวไอที่ไม่มีแขนสองขาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโผล่มาในตัวอย่าง ในเกมก็เรียกได้ว่ามันเป็นกีกี้ไว้ให้เราฟาร์มกระทืบเล่น ไอตัวนี้ก็โผล่มาเยอะที่สุด ก็โผล่มาให้มันมีเหมือนกัน ไม่ผมไม่รู้จะพูดอะไรไง มันไม่มีบทอะโผล่มาอ้วกอยู่ไม่ถึง3-4ทีแล้วหาย ตัวที่ 3 Bubble Head Nurse เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็น iconic ไม่แพ้ Pyramid Head นางพยาบาลสาวสุดสวยบึ้ม ตัวละครเนี้ยมันดังเพราะว่าเป็นพยาบาลที่น่ากลัวถูกปะแต่คนเนี่ยชอบไปโฟกัสผิดจุดไปโฟกัสหน้าอกของเธอหนมนมก็คือแบบเป็นตัวละครที่คนเนี่ยชอบมาก เป็นตัวละครที่น่ากลัวแต่แบบสวยไงจนกลัวไม่ได้แต่พอมาในหนังคือแบบ ตัวประกอบกีกี้อ่ะ คือไอ้ Lying Figure อ่ะไอตัวไม่มีแขนอ่ะยังมีบทบาทมากกว่าไอ้ Bubble Nurse อ่ะทั้งที่ Bubble Nurse แม่งดังกว่านะเว้ย เลยเป็นอะไรที่แบบเอ้า Bubble Nurse กูโผล่มาฉากเดียวแล้วหายไปทั้งเรื่องเลยโผล่มาไม่ถึง3นาทีครับโดนตัดบทแล้ว เป็นอะไรที่แบบอ้าวตายแล้ว iconic กู Pyramid Head Bubble Nurse อ้าวเหลืออะไรเนี่ยเหลือทวีองคุลีมานกูก็ไม่โผล่มา รอทั้งเรื่องให้มันมาแบบโผล่มา jump scare เหมือนในเกมนะเว้ยสรุปไม่มีครับ โดนตัดบททิ้งดื้อๆไปเลย เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก พูดมาแต่สิ่งที่ผิดหวังถูกต้องไหมครับสรุปสุดท้ายแล้วมันคือหนังดราม่าจิตวิทยาดีๆนั่นเองถามว่ามีฉากที่ทำให้ผมดราม่าร้องไห้ได้ไหมไม่มีเลย คือผมไม่อินไงอย่างที่ผมบอกไปเลยสับเป็นหมูสับไปแล้วอะไม่มีอะไรที่ลง detail ไม่มีอะไรละเอียดดูจบมาแล้วปวดหัวต้องมาคิดต่อมันก็เลยไม่มีจุดไหนให้เราอินดราม่าหรืออะไรมันเลยอะ เป็นหนังที่เรียกได้ว่าหนังที่ดีมันควรทำให้เราดูแล้วเราเข้าใจไม่ใช่ดูจบออกมาแล้วงงแล้วตั้งข้อสงสัยต่างๆนานาแล้วต้องไปหาข้อมูลเสริมอะ ซึ่งมันไม่ใช่เว้ยหนังที่ดีมันควรทำให้เราได้คิดต่อแล้วเราเข้าใจกับสิ่งที่มันจะต้องสื่อเหมือน It Welcome to Derry มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่สรุปสุดท้ายแล้วมันเฉลยปมให้เรา แต่ไอ้ Silent Hill คือแบบ จบแล้วมึงก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่ามันยังเป็นยังไง ผมเชื่อว่าจบมาแล้วเนี่ยต้องมีคนงงแล้วหลายคนจะตีความไม่เหมือนกัน ขนาดผมดูจบมาแล้วผมยังเถียงกับพี่ชายเลยผมคิดว่ามันจบอย่างเงี้ยอ้างอิงจากเกมอะแต่พี่ชายบอกไม่ใช่อย่างงู้นอย่างนี้เถียงกันใช่ไงครับ นี่แหละ มันคือจุดเสียของหนัง อารมณ์เหมือนคุณเรียนหนังสืออะเรียนหนังสือแล้วคุณจะเรียนให้มันเข้าใจถูกป่ะไม่ใช่ว่าเรียนจบมาแล้วกูไม่เข้าใจอะแล้วจะมีประโยชน์อะไรแล้วจะเรียนไปเพื่ออะไร ก็เหมือนเนี่ย ผมจะดูหนังเรื่องนี้ทำไมถ้ากูดูแล้วไม่เข้าใจ หนังเวอร์ชั่นนี้คือไปเปรียบกับเกมไม่ติดเลย แค่ชั่วโมงก็รายละเอียดก็สู้ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นแล้วหนังเรื่องนี้ถ้าใครจะดูคุณต้องเคยดูเกมมาก่อน แต่ถ้าคุณไม่ใช่เซียนเกมหรือว่าแฟนคลับที่แม่งดูข้อมูลเจาะลึกแบบเซียนปรมาจารย์เงี้ย คุณเข้าไปคุณก็จะงงเหมือนผม ขนาดผมเป็นแฟนจะเรียกว่าแฟนระดับหนึ่งเพราะผมติดตามพี่เอกตั้งแต่ part หนึ่งยันจบอะ ผมยังมีคำถามในใจอะแล้วคนที่แม่งไม่เคยดูมาก่อนเลยอะมันจะงงขนาดไหนอะฉะนั้นแล้วใครที่มีกำเงินอยู่ในมือแล้วไม่เคยดูเรื่องนี้มึงตัดสินใจไม่ยากครับ จะไปดูกรีนแลนด์จะไปดูพนอจะไปดูเมอร์ซี่เลือกเลยครับ แต่ใน 3 เรื่องนี้นะพนอเมอร์ซี่กรีนแลนด์แนะนำให้ดูเมอร์ซี่เมอร์ซี่โคตรสนุก เป็นหนังที่ผมไม่คาดหวังไม่ผิดหวังสนุกที่สุดเลย หนังแม่งโคตรดีเมอร์ซี่นะ ความยาว1ชั่วโมงครึ่งเท่าไอ้ Silent Hill อะแต่ทำให้ผมไม่ง่วงนอนนะไม่ผมแบบครุ่นคิดอะหนังมันซับซ้อนเหมือนกันนะเว้ยแต่เมอร์ซี่มันทำให้ผมจบแล้วแบบ โอ้โห หักมุมต่างๆนานาว่าแม่งโคตรว้าว แต่ไอ้ Silent Hill เนี่ยเอาไป 4 คะแนนเต็ม 10 พอ ผมกราบเลย ผมพยายามรีวิวแบบไม่อวยแล้ว soft ที่สุดเท่าที่ soft จะเป็นไปได้แล้วครับ แค่นี้จริงๆ ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรกับ Return to Silent Hill ก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างจุใจนะครับ ผมพูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนไม่โดนใจอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ผิดหวังจริงๆ Return to Silent Hill เกิดมาในชีวิตไม่เคยผิดหวังอะไรกับหนังแบบนี้มาก่อนเลยเว้ย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ